ฮุนไดดีลักซ์ปี 2012 เกียร์ออโต้แต่ง VIP ของแต่ง VIP มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เครื่อง A1 2.5 ดีเซล ประหยัดน้ำมันมากค่ะ แต่งประตูไฟฟ้าสไลด์มาหนึ่งข้างค่ะ เบาะแต่ง VIP 7 ที่นั่งค่ะ นั่งแล้วสะดวกสบายมากเลยค่ะ ติดเสริมจอกลาง Android สามารถดูหนังฟังเพลงได้เลยค่ะ แอร์ราว3แถว เย็นชื่นฉ่ำเลยจ้า ติดเสริมจอ Android สามารถเชื่อมต่อกับจอหลังได้เลยนะคะ ด้านหลังกว้างขนอะไรก็ขนได้ แต่อย่าขนหนูไปทิ้งนะคะ ราคาเราเปิดอยู่ที่ 579,000 บาทเท่านั้น ผ่อนได้ยาวสุดถึง 6 ปี 72 งวด งวดละประมาณ 11,000 กว่าบาทค่ะ คันนี้ของแต่งแบบนี้ใครสนใจติดต่อเซลล์ปุ้ยมาเลยค่ะ เบอร์ 0806048422 ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ